เจนนี่งงคนขุดประวัติสุดท้ายทนไม่ไหวขอตอบกลับนิ่มๆ งานปังขึ้นมากๆสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ได้โอกาสทำงานในบทบาทใหม่ๆในวงการบันเทิง และจากที่ทราบกันว่าเธอได้รับบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวด้วย ล่าสุดเธอเจอคนขุดเอ็ดดราม่าในอดีตที่สาวเจนนี่ถูกกล่าวอ้าง และเธอเผยความในใจที่มาโพสต์บอกว่า ไม่ได้อะไรนะ ทุกคนแค่แคปให้ดูว่าแต่ละวันเจออะไรบ้างขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ซึ่งประเด็นนี้มีชาวเน็ตลั่นกลางโซเชียลว่า ลืมไปว่ายุคใหม่เอาคนประวัติขี้โกงเหนียวหนี้ โกงแม้กระทั่งเด็กมาเสนอหน้าอ่านข่าว นอกจากนี้สาวเจนนี่ก็ได้เผยแชทที่พูดคุยกับสาวคนนี้ ถามว่าข่าวไหนโกงเรื่องอะไร สาวรายนี้ก็บอกว่า ขี้โกงจริงไหมเด็กๆในค่ายเมื่อก่อนที่ออกข่าวลืมแล้วหรอ น่าจะเคลียร์ข่าวให้สะอาดถ้าไม่ได้ทำ สาวเจนนี่ตอบกลับว่า เคลียร์ให้คนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีค่ะ เช่นคุณพี่ไงคะ งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่นเฟซบุ๊กให้กำลังใจสาวเจนนี่